คอกาแฟห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะครับเอสเปรสโซ่เย็นสูตรไม่ใส่ผงครีมเทียมแล้วก็ไม่ใส่น้ำตาลทรายครับผมเป็นสูตรจากหนังสือสูตรพี่บิ๊กเลยนะครับสูตรนี้เป็นสูตรหอมกาแฟแล้วก็มีความเข้มข้นนะครับทุกคนชงยังไงกดแชร์ออกไปไว้ดูได้เลยครับต้มน้ำให้เดือดจัดนะครับแล้วก็ชั่งเอาน้ำร้อนนั้น
อืม
สองพัน กรัมครับผมใส่ผงกาแฟของมอคโคน่าลงไปหนึ่งร้อยกรัมครับคนให้ผงกาแฟละลายดีก่อนนะครับทุกคนใส่นมผงลงไปหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมครับยืดอายุการใช้งานนะครับแทนนมสดนะครับผมตามด้วยข้นหวานตรามะลิโกลด์ถุงนี้เลยเพิ่มความหวานมันให้กลมกล่อมนะครับทุกคนสูตรนี้ใช้อยู่ทั้งหมดแปดร้อยกรัมครับผมแล้วก็ใส่ข้นจืดเอ็กซ์ต้าตามมะลิโกลด์สูตรนมสดกล่องนี้เลยครับทุกคนเพิ่มความหอมมันเข้าไปอีกนะครับผมแล้วก็เพิ่มความหอมนมนะครับใส่ลงไปทั้งหมดสามร้อยกรัมครับคนให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยบอกเลยนะครับว่าสูตรนี้หอมกาแฟแล้วก็เข้มข้นกลมกล่อมมากๆเลยครับผมพักให้พออุ่นตัวนะครับเมื่ออุ่นตัวแล้วนำมาเทใส่ขวดขนาดสองร้อยมิลลิลิตรครับพี่บิ๊กคำนวณต้นทุนให้แล้วนะครับผม
ได้ทั้งหมด สิบเจ็ด ขวดนะครับ
ตกขวดละ สิบเอ็ดบาทจุดสี่สิบเจ็ด สตางค์เองครับทุกคนขอมากันเยอะมากๆเลยครับผมพี่บิ๊กจัดให้เลยครับแล้วก็อย่าลืมไปจัดผลิตภัณฑ์จากมะลินะครับมาชงแบบพี่บิ๊กได้เลยครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับ